สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับตลาดโบเบสัญจรกกกะทอนนะฮะ ซึ่งตลาดโบเบสัญจรกกกะทอนนี้ก็ไม่ใช่ตลาดใครนะครับ เป็นตลาดผมเองนะฮะ มีทั้งหมด สาม วันนะครับ ตลาดโบเบสัญจรกกกะทอนนะฮะ มีวันอังคารวันศุกร์และก็วันอาทิตย์นะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ของตลาดโบเบสัญจรกกกะทอนในวันอาทิตย์นะฮะ อันนี้คือเป็นร้านรับติดฟิล์มกันรอยนะครับ โทรศัพท์อุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ เคสโทรศัพท์นะฮะ โซนด้านหลังนะครับจะเป็นโซนเพิงนะฮะ จำหน่ายของป่าของบ้านนะฮะ ซึ่งก็จะมีสินค้าที่นำมาจำหน่ายเนี่ยเป็นแนวของพื้นบ้านนะฮะ เป็นแนวพื้นบ้าน มีผักสดนะครับ ผักสดแล้วก็สินค้าเยอะแยะเลยนะฮะ ผักสดอาหารสดนะครับ กุ้งหอยปูปลานี่เพียบเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้านะครับ จำหน่ายเสื้อผ้าชุดชั้นในนะครับ สุภาพสตรี ร้านค้าก็มีเยอะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน gift shop นะครับ gift shop นะ กิ๊บติดผมโบผูกผมนะฮะ อันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะฮะ สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ เป็นร้านเล็กๆนะฮะ แต่ว่าสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับ นะฮะ ก็ชิ้นละ ยี่สิบสามสิบ บาทนะครับ แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นราคา ยี่สิบ บาทล้วนๆเลยนะฮะในร้านนะครับ นะฮะ อาจจะมีราคาสูงกว่านี้นะครับ สามารถสอบถามพ่อค้าได้นะ สินค้ามีเยอะจริงๆนะฮะ จะ จะร้านกิฟต์ช็อปนี่จะอยู่กับเรานี่เกือบทุกวันนะฮะ เกือบทุกวันนะครับ แก่งเซี่ยวก็อยู่นะ แก่งเซี่ยวก็มีวันพุธพฤหัสวันเสาร์นะฮะ กกทนี่มีอังคารศุกร์อาทิตย์นะครับ สามารถที่จะมาขายของก็ได้นะฮะ หรือมาโดนเดิน อ่ะ พูดผิดนะฮะ เดินชมสินค้านะครับ มากันได้เลยนะฮะ ขายสินค้าเริ่มตั้งแต่นั่นนะฮะ สิบ สิบสามนาฬิกานะ จริงๆ สิบสองนาฬิกานี่พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเข้าแล้ว แต่ของไม่เรียงนะ สิบสาม สิบสี่นาฬิกาไปนะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้าคุณยายนี่ขายมานานมากนะครับ นะฮะ เสื้อผ้าพอมีทุกชนิดเลยนะครับ ก็จะเป็นทีมงานชุดเดิมนะฮะ ชุดเดิมนะครับ ก็อาจจะมีสับเปลี่ยนบ้าง บางร้านอาจจะหยุดไปนะฮะ เพื่อที่จะไปทำภารกิจหรือพักผ่อนนะฮะ นะครับ ส่วนโซนเพิงนะฮะ โซนเพิงนี่ร้านค้าก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะฮะ บางล็อกนี่มี สองสาม ร้านรวมกันนะครับ ไม่ใช่ร้านเดียวนะ อันนี้ก็เป็นโดนัทนะครับ โดนัท เริ่มต้นที่ชิ้นละ ห้า บาทนะฮะ มีหลายชิ้นเลยก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกได้นะฮะ โดนัทนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านผักสดนะครับ ปลาสด อันนี้ก็จะขายของตามฤดูกาลนะฮะ ปกติจะขายผัก วันนี้มาขาย พวกปลานะครับ ปลาสดนะ ปลาแม่น้ำนะครับ อันนี้พี่เดือนหมูสดนะครับ ก็สินค้าจะมีประมาณนี้นะฮะ สามารถที่จะมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้ากันได้นะฮะ แล้วก็จะเปิดให้บริการนี่ ก็คือวันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์นะครับ เกิดช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่ายนี่ก็เริ่มตั้งร้านกันแล้วนะครับ เป็นตลาด ตลาดนัดช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นนะ ไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาหนึ่งทุ่มนะฮะ ไม่ได้ดึกนะครับ ไม่เหมือนถนนคนเดินเชียงคานนะครับ จะเริ่มอันนั้นจะเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาไปถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ แต่ของเราไม่ดึกขนาดนั้นนะครับ นะฮะ ก็จะเริ่มจำหน่ายกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะฮะ ก็ลูกค้าก็จะมี มาตลอดนะครับ มาเรื่อยๆ ส่วนพ่อค้าแม่ค้านี่ก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆนะฮะ ก็จะขายสินค้าก็ แปลกใหม่ อันนี้เป็นขาหมูนะครับ ข้าวขาหมูนะฮะ ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่หรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ สินค้ามีเยอะนะครับ มีปลาหมึกย่าง มีเครื่องดื่มนะครับ มีน้ำผลไม้นะฮะ ไส้ตันนะครับ ไส้ตัน อันนี้ก็เป็น กับข้าวนะครับ มียำใหญ่ มีลาบนะฮะ แล้วแต่เขาจะรังสรรค์เมนูออกมานะฮะ เราก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับนะ เปิดบริการทุกวันอังคาร วันศุกร์ และก็วันอาทิตย์นะครับ กับทีมงานตลาดโบเบสัญจรนะครับ แล้วพบกันนะครับ